กินผลหมวกเข้าไปโอ้ย เจ้าเหรอ ไม่ไม่คืน ไม่คืนไม่คืนครับผมถามไปงั้นเดี๋ยวก็กิน ไม่รู้จะกินดีไหมอ่ะเออแต่จริงๆผมอยากเป็น support มากกว่า เพราะว่าเวลาเห็นว่าว่าผมอ่ะเวลาลงดันคนเดียวอ่ะ อืมอืม อืมอืมขอขอกระทืบหน้าหน่อยดิ อืมอืม ตื่นแล้วอ่ะ ดัชนีบูชีนี่แปะ เนี่ยนะชิโนบิ โอ้ ร้อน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 เป็นที่เลยอายอายผมอาย อะไลฟ์สด YouTube Music ฮัลโหล อ่าอ่าอ่าโอโอโอ How old are you ผมมีอะไรในตัวบ้าง ไหน ไม่ว่าจะเป็น ไม่มีอะไรทำก็เข้ามา ไม่ไม่ใช่พูดผิด ไม่ว่าจะทางไหนก็เข้ามาเออคำพูดนี้ อ้า อ๋อ แน่แน่แน่กันกันกันได้กันได้รู้รู้รู้เฮ้ย ไม่ไม่ไม่พี่ไอ้ลูกเตะพี่มันกระจอกเพราะวันนี้มันเป็นวันฝนตก เอ้า ลืมนี่ไม่ใช่นี่นี่ วาย พี เอ ผมแดดดับไฟเมื่อกี้ เล่นแล้วหลอน ลงมาดีโอ้ลงมาจริงด้วยเว้ย ฮะ เนี่ยผมแค่ใช้ท่าเนี่ยผมแค่ใช้แกปโปอ่ะผมโคตรเสีย stamina เลย เห็นละ เซดีกายโย เดี๋ยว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  นี่มันได้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย มาแล้วมาแล้วได้ยินเสียง บัลลาบัล ลี่ทำไมช่วงนี้คิดอะไรพูดไปหมดเลยวะ ไม่คิดเลย ใช่ไหมพี่นิกเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งหมุนกูดีวะ ออกเป็น fidget spinner ไง ไม่พี่นิกเจ้าทะเลเกิด เอ่อ อยากเสกอ่ะอืม แหลกจังวะ <laughs> ลูกผมมันไม่ได้ตี มันไม่ได้ตีคราเคน มันตีพี่ อย่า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 ทำ อย่าอย่าอย่า อย่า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 ผมเป็นพ่อมันผมมีสิทธิ์ เนี่ยเห็นปะ ไอ ไอกาดมันจะเตรียมมากระทืบผมแล้ว stamina นี่ไม่ขึ้นสักที This is my kingdom come ขอให้ ตาล <laughs> ไม่เมื่อ นาตีไปเลย เมื่อกี้ผมยังไม่ทัน damage เลย ผมมัวแต่ยืนดูพี่ ไม่เป็นไรทำไปเลย ตูม มาลูกพ่อเก่งมาก เดี๋ยวไปเลยลูก เดี๋ยวพ่อ support เอง อย่าฆ่ามัน มันเป็นเจ้าทะเลรักสงบ เห็นปะมันไม่เห็นตีพี่นิกเลย อย่าไปตีมัน มันรักสงบ อ้าว เพื่อนพี่นิกโดนจับเปียงมาเดี๋ยวผมมาช่วยเพื่อนพี่ปะ เป็นคาวดับควาย อืมอืม เอา โอ้โอ้โอ้แหลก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  เอ่อตังขึ้นตังเอาลูกผมมา เออ บาบาแล้วแหวตาย ไอวอนคิวยู <laughs> นี่ perfect box นี่นี่นี่ ฮะ นี่นี่เหยียบหัวเหยียบหัวไม่ให้ขึ้นครับ ไม่ขึ้นเอ้าคนละคนละรหัสว่ายว่ายน้ำได้ไงวะ อ้า อุ้ยอย่างแรง สองร้อย สองร้อยสองร้อย อ๋อโอ้ยเร็วด้วยคุณคนตีนละเดี๋ยวใส่เฮดการ์ดได้ปะ ใครอะมอส เอามาดิยิงคอยขอกลางกระบาล ยิงให้ยิงเลยนี่หลบได้เป็นไงเอาเฮ้ยสเปซบาร์ไม่ทำงาน โอ้ยผมอยู่ไหนวะเนี่ย เดินหลบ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  ชุบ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  กัน เอาลงน้ำไปเลย ไม่ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้ว มันอยู่ทางนี้แหละ ฮันแน่ I don't อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ มองไปมองมา stream ผมมันกลับหัวนี่หว่าอ๋ออะไรมันเตะวะ เห็นดาวเลย อ๋อหลามหลาม หลามแห่งแสงอุตสา โอ้ ยาครับเดี๋ยวเราไป อันนี้อ้าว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 ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้น เอ้า แมกมาติด ไม่ขึ้นมวย ไม่ขึ้นมวยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ อ้าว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  อืมโดนเปล่าวะ อืมเอาไม่โดน มานี่ดี มาแต่งตัวเหมือนคนจีนเลยวะ มึงใช้ช้อนส้อมเป็นเป้าเฮ้ย อืมอืม <laughs> อุ้ย อุ้ย อ้าวอ้าว โอ้เป็นสูบนน้ำไม่ถนัด ไปละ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 โอ้โหไปไปเกาะเจอแสงแน่นอน นี่เนี่ย อะไรวะ อีกไม่นาน stamina เจ้าก็จะหมดฮารุนา <laughs> ไปละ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  ผมอยาก เอ เอฟ เค Project JoJo อ่ะพี่ แต่กลัว เอ เอฟ เค ไปแล้วจะหลุด อืมอ้าวเป็นไง เจอสเต็ปหลอก หลอกตาหลอกตา ดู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  ตกน้ำไปที ขอขอแม่นๆนะ แม่นที่ นี่ไงขำอะไรขำอะไรขำอะไร ขำความสำเร็จผมมา ดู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  อ้าวฉลามบินมาแต่ไกลเลยนะ โอ้ยหลบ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  ฆ่ามันดีเออเออฆ่าเออเอาเออ อ้าวอืม อืมอืม perfect block อ่ะ อ้าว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  อ้าว โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยมา กูเห็นละ อุ้ยเสียงอย่างมันอ่ะเสียงมันอ่ะตุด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 เขาปรับเสียงแสงเหรอทำไมเสียงมันแปลกๆมันอยู่ในเทค แน่กูกูขอเดาว่าดาบมันก็กระจกยาตะ อ้าวนี่มันผู้ชายผลปีศาจอู้ อืมเอา อืมอืม รู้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  อืมขอรูปคมหน่อยมา เออไปหลบไปหลบหลบอ่ายิงให้โดนเลย อ้าว เฮ้ยโปรโมทลืม ไหน โอ้ โอ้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 ยแย่ละ แล้วแสงรู้สึกแบบโอ้ยเฮ้ย นี่เรามาทำอะไรวะพี่ โอ้ โอ้ยเออจริงๆนะ พัก stamina ก่อนจะหมดละ หมดแล้วเอาง่ายๆ อืม กัน ใครมันจมน้ำอะ มาดีเตะเรือตัวเองดีอ้าว ใช่ไหม แม่หลบได้ยกหลบยกหลบ ชิบหาย ใช่ผลทุเรียนเลย อ๋อ ไป หายตัว เรือใหญ่พี่นิกเรือใหญ่เรือใหญ่ มันมันมึงรวย stamina จังนะ แล้วมีอะไรอ้าวไปรี ชนะชนะ หนีเท่ากับเอ่อโรสโรสโรเซอร์โรเซอร์แบดแบดอยู่แบดอยู่แบด อะไรอะ นี่ อะไรอะ อะไรอะ อะไรวะเนาะ อ๋อต้องไปกลับบ้านกันไป ตีเรือครับ เสร็จ อ้าว ยิงมากเฮ้ย อ้าวอ้าว อ้าว อะไรไม่ดีวะ อ้าว perfect block มันนี่อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ย อ้า โดนคอนฟินควิดไปแล้ว ไปเก็บคอนฟินเก็บคอนฟิน เก็บ เก็บ ไอ้เก็บคอนฟิน เก็บคอนฟินเอ้ยมาได้อย่างนี้รู้สึกเหมือนร่างกายโดนปลด โอ้ มีการเปิดขาไฟใต้น้ำเลย เห็นเห็นอ่า กดไม่ขึ้นครับขอให้จมน้ำตาย อ่ะ ตกน้ำไปดิ กัน ท่าอะไรวะเนี่ย ว้า เฮ้ยอ๋อ perfect block เฮ้ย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 อุ้ยโชคดีสองดอกมันไม่ได้เตะโดนไม่งั้นกาแตกวะ เฮ้ย เคลือบฮาคิ อืมตกน้ำฉลามเอาดิ อ๋อ อ๋อรู้แล้ววิธีใช้แมกมา นี่ไง เอาเฮ้ยผมใช้ skill E เอา ให้ขอจกต่ำหน่อย อ้าว อ้า perfect block ตรงนี้ถึงปะวะ โอ้แหลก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  อ๋อแชร์หน้าจอไปด้วยแล้ว YouTube ไปด้วยมันแหลก มาสุเสียนวันนี้วันตายของเจ้า มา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  โอ้เรือใหญ่ อ้าวฉลามดีดีดีงานดีงานดี อืม อืมเก็บไปดี อืมติดไปกับ โอ้โอ้แหลกแหลกแหลกเฮ้ยได้ไม้ว่ะของเจ๋ง ทีนี้ห้ามคนโง่ขึ้น นี่เน่ อ่าฮ่าฮ่าฮ่า เอา เอ้ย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  ชิงช่อง มันจะตายยังวะเนี่ย กินท้ายกินอ่ะ อุ้ย เอ้า เลือดมันเหลือเท่าไหร่โอ้ยครึ่งหลอดเลยเหรอเนี่ย stamina ใช้ไปกับอะไรวะเนี่ย พิกัน มันใช้ stamina ด้วยเหรอเนี่ยดาบใหญ่ ไม่ตาย นี่ก็ดึงใจอ่ะ ดาบเป็นดาบ <laughs> โอ้เวลาตั้งหลักเยอะ ดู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  จมน้ำตายจมน้ำตาย จมน้ำจมน้ำ เออเนี่ยดาบเล่มนี้ไม่ได้ใช้ stamina เนี่ย เอ้าเร็วไปนิด อ๋อมันทุบลงพื้นไม่ได้ อุ้ยโอ้โหมันดอกละสี่สิบหก จกตับ <laughs> เอ เกาะไปทางไหนวะ เฮ้ยนี่ไงอ่า มันใช้ skill บาเลกบาเลกเฮ้ยโอ้ ไปกิ้ว ไปแล้วไปแล้วนี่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 เฮ้ยหันกลับมาฟันอ้าว ฮะ อ้าว เฮ้ยชุบทีมแม่งอ้าว บีบอย เออเล่นอย่างเงี้ย stamina ไม่ลด ไม่ได้อีกดี ไม่ perfect block กูมองเห็นภาพมานี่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 ผมมีใช้เผ่าหมัดฉลาม มัน อ่ะ อันนี้ อืมดัชนีบูชี <laughs> ไอ้เรื่องมันไม่ลดเลยอืม มัน stamina มันไม่มีอ่ะ สู้ยังไงอ่ะ อืม อืมอืมอืมมีเบามีความความเร็วความเร็ว I am got speed เอ้า skill skill X ไม่แหกการแล้ว หรือวันแรกมัน bug วะพี่ อืม ใช้ได้แค่นี้อ่ะ อืม ขึ้นมาใหม่ อืม แล้วก็ตกไปใหม่ เฮ้ย อืม มองเห็นแล้ว มองเห็นแล้ว อนาคตของแกน่ะ ตรงนี้ไงล่ะไงเป็นไงเก่งปะ อืม เฮ้ย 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 ยก ยกหลบ ยกหลบ อืม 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 มา มา เดี๋ยวข้าให้มา มา เดี๋ยวก็จมน้ำตายเจ้าผม มันรีบ ผมได้ regen stamina ด้วย อู้จวกมา อยากตายไหมพี่ อยากตายเปล่าอยาก save ค่าหัว น่าจะได้แล้วมั้งโอเค อีเอออีอมโอยโอย ถ้าจะ speed แค่นี้ อืมเอาเฮ้ย เรือมา <laughs> เฮ้ยไหลตกพอดีเลยตีไปเลยดีอู้ไอ้ อู้ยังโดนอยู่เว้ย จังหวะนี้แหละ แน่หลอกเล่น เอา มันเสีย stamina ไหมเนี่ยเอาขอยืมเรือเร็วหน่อยปะ ไปเลยเอา อืม ในเท้าของนายเนี่ยยังมีความแค้นมากเกินไปนายละความรัก เอาก็ก็เห็นพี่ไม่ฆ่าผมสักทีผมก็นึกว่าพี่ไม่ฆ่าเอาค่าหัวไง คืออะไรแทนที่พี่ เลย ว่าในที่สุดก็ได้พัก stamina เอ่อ เหมือนเพื่อนพี่นิกจะค่อยๆทยอยออกไปทีละคนสองคนแล้วนะพี่ โอ้ยไม้เต็มเลย พัก stamina ก่อน เวท เอาหายไปเลย โอ้อุ้ย หาแมงบนนี้ละ <laughs> ขอให้ตกลงมาเจ็บปวด เจียนตาย โอ้ โอ้ เมื่อกี้พี่นิกอุ้ย อะไรผ่านหน้ากูวะ ทีนี้พี่นิกก็ไม่หาตำแหน่งผมไม่เจอละ <laughs> ลองเลยฉันก็ตัวตายก่อนเลยพี่นิก